ไปไหนดีเรา
เอาลืมดูอันได้2,000อยู่
สรุปพี่ได้ยินผมไหม
ได้ยินครับ
โอ้ อ๋อพีเอฟคือพีเอฟเขาทำงานอยู่เหรอ
เหนื่อย
ใช่ครับเลิก4 ทุ่ม
ใช่ใช่
แสดงว่าเลิกมาเขาก็ไม่มาหาเราแล้ว
เอ้าชิบหายแล้วมึง เดียต้องงัดว่ะ
ทำไมอ่ะ ไม่งัดแล้วลงเอาเรือแล้วก็ไปได้เนี่ย
อืม ผมจะเอามันนะ
ได้อนุญาต
ใช่ เอามัน
อืม
เอาเผื่อด้วยนะ
พี่
โอเค
ได้ ถ้าพี่แม่นี้ก็ไม่เป็นไร ผมไม่ซีเรียสอยู่แล้ว
มันเข้าโกดังกลางนะ โกดัง mark เลยที่ mark เลย
ครับ
พี่อยู่โกดังหลังมันเราจะประกบหน้าหลังแล้วก็ตุยมันแบบเส้นวิท
แต่ตอนเนี้ย ปืนกูอยู่ไหน
ช่างเรื่องนั้นเลยพี่ ตุยมันกัน พร้อมยัง
มาหน้าผมแล้ว อยู่ในโกดังอ่ะ
ใช่มันอยู่ในโกดัง ดาว
ได้ไหม
ได้ตัวเดียวหรือเปล่ากี่ตัวไม่รู้แต่ผมเห็น
ตัวเดียวตัวเดียว
ใช่ตัวเดียว
ตัวเดียวเลย
ตัวเดียว
ตัวเดียว
งั้นตายซะ เรียบร้อยเคลียร์
โง่ชิบหายเลย
ที่ตั้งกว้างวิ่งมาหาตีนมึงนี้นะ
ไม่มันคิดว่าไม่มีคนอยู่ตรงนั้นเนี่ย
<laughs> มันไม่ดูรอบๆอ่ะ
มันก็มองตอนที่ผมลงอย่างเดียวไง
อ๋อ
มันก็ไม่มองไปมันไม่มองไปพื้นที่ไง
ต่าง ต่างคนต่างระแวงด้วยว่ะ
อืม ปะเอาเรือแล้วไปกันเถอะ
วงเป็นไงบ้างวง
อ่ามีคุณสี่เหลือ มีเอ็ดด้วยสองกระบอก
ทางนี้มีอยู่เอ็ด
ปะปะพี่ปะปะเรือมารับแล้ว
ไปเลยไหมอ่ะไปเลยเหรอ
ไปสิไปเลยสิ จะอยู่ทำมะเขืออะไรใช่ในบ้านข้างๆแม่น้ำอะ
มีคูณสี่เหรอ
จะไปเก็บไหมเดี๋ยวผมเก็บไปเผื่อก็ได้คุณสี
เออเก็บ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 
ไปขึ้นเรือไปขึ้นเรือไปขึ้นเรือ
อยู่เดี๋ยวเรือไปก่อนฮัลโหล
ไม่เป็นไร
ไม่ทันพี่เช้าไปเรือนี้เลย
เฮ้ยพี่แม่งแปลกจัดเลยอะพี่ ตอนผมอยู่เฉยๆอะแม่ง
ฮะ
พันไอ อุณหภูมิอะขึ้น68 69พอผมเล่นไอ้เหี้ยเหลือ65 64
อ๋อใช่หน้าล็อบบี้มันกินสเปคไปเลยไปเลยไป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 
มีคนเหรอ
ใช่ใช่ใช่ไอชุดชมพูมันกลับมา
เพื่อนมันเหรอวะอ๋ออ๋อโอเค โอเคเห็นละเพื่อนมันเพื่อนมัน
ไปเลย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  ไป อ้าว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  ไปไหนอะพี่
เบอร์สี่
เบอร์สี่อ่ะ มันไม่สนใจเราอ่ะ มันฟ้ามันอยู่
ทิ้งพี่เหรอ
มาป่ะเบอร์สี่ เอ้ยมาเบอร์สี่มาเบอร์สี่มาไปรับมันหน่อย
เรียบร้อยไปแล้ว
ไปรับเบอร์สี่หน่อยเบอร์สี่มา เอ้ยขึ้นเรือเร็วๆ มา ว่ายน้ำจำแจมมาเร็วๆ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 โอเคไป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 
มึงฆ่าเพื่อนกู <laughs> ยังยิงมาอีกดูมัน
ก็ไม่รู้อ่ะเพื่อนวิ่งมาหากระสุนเอง วิ่งมาหาอูซี่ด้วย
อ่า ไอ้สัตว์
ดูมัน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 
<laughs> ผมเนี่ยยิง
เอา กูนึกว่ามันยังยิงถึงถ้ายิงถึงนี่แม่งโปรแล้ว
ถ้ายิงโดนนี่รายงานเลยนะ
ใช่
แล้ว
<laughs> คือใครรายงานคนนั้นเนี่ย
ถ้าผมยิงโดนล่ะ ถ้าผมยิงโดนล่ะ
มันเด้งขึ้นมาให้รายงานนะยิงพวกเดียวกัน
ขึ้น มันต้องเด้งขึ้นอยู่แล้วเพราะ มันต้องมันมีหัวข้อไอ้เนี่ย
ใช่แล้วทีนี้ก็
รายงานเพื่อน
หัวข้อเออหัวข้อว่าไอ้ไม่ ตั้งใจอะไรสักอย่าง
อยู่ที่เพื่อนแล้วจะปราณีหรือเปล่า
โอ้ผมมากับเรือใหญ่อ่ะทำไมพี่มาถึงก่อนผมอ่ะ
เช้า เรือใหญ่ชนดากแล้วจอดตรงเนี้ย ลงไปใต้น้ำดีกว่า ขึ้นไปเด้ ไอ้เบอร์ซีเกะกะ
ยังจะตามกูมาอีก
เหงาแหละ
ถ้าเมื่อกี้ผมไม่ขึ้นเรือก่อนนะชุดชมพูตาย ผมขึ้นเรือมาก่อนไงเมื่อกี้
เอามาหลังอ่ะ อ๋อลืมปะโถเอ้ย
ลืมอะไร
ลืมเก็บบูชิปไอ้ชมพูมา เข้าใจยัง แล้วพอเพื่อนมันมาปุ๊บ
ไม่น่าลืม
เพื่อนมันก็เอาบลูชิปที่อยู่ในกล่องแล้วก็ไปดึงไง เพราะตรงนั้นเสามันอยู่ตรงนั้นอยู่แล้วไง
เออนะ
รู้งี้ขโมยบลูชิปมันมาด้วยดีกว่า <laughs> ไหนๆก็ฆ่าแล้วเอาให้สุด
เอาให้หมดมุกกันไปเลย
พี่โคตรอันนี้เลยอะ ไอ้ไม้ส
<laughs>
โคตรใจดำอ่ะ
ละกรรมเลย
โคตรใจดำอ่ะ
เคยดูการ์ตูนว่าในมังงะอะไรอย่างเงี้ยพระเอกชอบแบบ มังงะจีนนะชอบไว้ชีวิต ตัวโกงก็สักคนนึงอะไรเงี้ยแล้วตัวโกงนี่ก็ลอบกัดไม่หยุดเลย ก็เป็นซะอย่างนี้
ฮัลโหลคุณครู
เว้ยเด
ถึงบ้านแล้วเหรอ
ถึงนานแล้วจ้า
What's up ไก่
เอ
เธอน่ารักแค่นั้น
เธอน่ารักตอนเมา
ให้เธอเป็นคนที่สุดอะ
เฮ้ย
รัก
เดี๋ยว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 
เบา
อะ
ๆคือจบความรักคนเมา
เดี๋ยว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 
นั่นไง
ไม่เอาหรอก
เปลี่ยนเพลงเฉยเลย
<laughs>
<laughs>
เออขอทราบว่าคุณพบรักกันได้ไงอ๋อไม่ได้พบครับงั้นนะอีนี่มันเมา <laughs>
มันมีมใน
ว้า
เฟซอะมันบอกว่าอะไรนะสังคมมันกับแฟนต่างกัน
อืม
ถามว่าเจอกันได้ไงอ๋อมันกลับจากร้านเหล้าแฟนออกมาใส่บาตร
หึ
<laughs> อาการมันเป็นยังไงวะ
แล้ววงกะหรี่เราจะ
ผมกลับจากร้านเหล้ามันออกมาใส่บาตร
ใช่ไงก็เลยได้เจอกันไง <laughs> คนหนึ่งเมาหัวทิ่มมาเลยอีกคนหนึ่งออกมาใส่บาตร <laughs> แล้วก็ พบรักกัน
อืม ไม่ได้พบรักกัน พอดีผมเห็นมันปุ๊บผมสลบอยู่ตรงนั้นพอดี <laughs> มันก็เลยต้องลากผมเข้าไปในบ้าน
มันก็เลยต้องช่วยเหลือ
หึ
เขาเป็นคนดี
เธอน่ารักขนาดนั้น
คนดีอ่ะ
อืม
คนดีผีกุม
อืมคนดีที่โลกไม่ต้องการ
ใช่
<laughs>
อย่าเป็นคนดีเลยบายฉันมีคนแปดด้วยแหละ
โอ้ของดี
โอ้ขิงดอง
ของดีจัดของดีจริงเหรอครับผม
ใช่
ว่างั้น
เธอน่ารักขนาดนี้ให้เธอเป็นเหมือนชิซุกะ โทษที่ฉันซุ่มซ่ามกันเนอปีศาจ Yeah
ว้าย
โนบิตะ โนบิตะที่ ผ่านไป
สูญเสียโดเรมอน
กว่ากี่สิบปีแล้วยังอยู่ป .4 อยู่เลย
โนบิตะที่ชอบหน้ากากไอเนี่ยแอคชั่น งง
ชอบอยู่ฉากเดียวอะ เรื่องโดเรมอนอะ
พี่รถผมเป็นไรไม่รู้อ่ะ
ทำไม
มันเลี้ยวไม่ค่อยไปอ่ะ
เอาแล้ว
ไปแบบ
ฝันถึงแฟนเก่า
สงสัยต้องหยอดน้ำมันหน่อยละ คอมันปืด
<laughs>
ใช่
มอไซค์เหรอ
ๆใช่พี่ กดเลี้ยวไม่ยอมเลี้ยวให้
แกต้องยิงล้อมัน
ใช่
หึ
ใช่
ต้องยิงล้อมันสักข้างหนึ่ง
เนี่ย โอ
ยิง้ล้อหน้า
ยจะเลี้ยวทีนะ อืมต้องตีโค้งอย่างก็สิบล้ออะพี่
แกเคยขับสิบล้อเหรอ
ไม่เคยพี่แต่ผมเคยเห็นนะ
<laughs>
เบอร์สี่ยูไม่มี first aid อะ
ภาระกูอีกแก
นัมเบอร์โฟร์
เฮ้ยนั่นเส้นชัยเหรอพี่
มันลืมอันนี้หรือเปล่า
ใช่
เฮ้ยอ้าวเป้หายไปละ
อ้าว นั่นแหละนะ
เตรียมตัวดึงเบอร์สี่ในสามสองหนึ่ง
มันไม่ใช่คือไม่ใช่อ่ะน้อง อะไรอ่ะมันอันนี้เหรอมันลืมหรือว่ายังไง
มันไม่ได้อยู่หน้าจอ
อ๋อ
แบกใส่รถได้ไหม
ปล่อยแม่มันเถอะอย่างนั้นอ่ะ
ได้ เออได้นะแบกใส่รถ เดี๋ยวดิเดี๋ยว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 
พี่ขึ้นไปนั่งพี่ขึ้นไปนั่งพี่ขึ้นนั่งเร็วๆ โอเคไป
<laughs>
<laughs> ไปไอ้ป่วย
เออ ไอ้ป่วยป่วย
ไอ้ป่วยไปไอ้ป่วย
หาย กูขี่รถหรือกูทำอะไรเนี่ย
โอ้ยเหี้ยวง
อือหือตายเนี่ยเห็นไหมมีคนโดดมีคนขึ้นเครื่องบินจากไอ้ตรงนั้นจริงๆด้วย
มึงก็ ไม่มึงก็ ยาสิยามีไหมยาไอ้เบอร์สี่
จอดดึงมันก่อนดิมันดาวอยู่ อุ้มมันลงมาอุ้มมันลงมา
เอาอุ้มยังไงอะ
เอา
นั่นนะเร็ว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 เรียบร้อยตาย
เดี๋ยวนะเอาบูชิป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  โอเค ไป ก็มึงไม่เฝ้าจอละเบอร์สี่ มีเสาบูชิปไหมอ่ะนี่เสามีอยู่ตรงนี้เนี่ย
ไปเรียกในวงดีกว่าไหม
ไม่มีในวงไม่มีเสาแล้ว
แล้วมันจะมาไหมอะ
ไม่รู้
โอเคกูถือว่ากูทำหน้าที่กูแล้ว
แต่ที่เรารู้ถ้าพี่ไม่จอดผมก็จะไปกับมันแล้วนะ
อ่ะไปเลยไปเลยไม่เป็นไรไปเลย
<laughs> บูชิปอยู่ที่ผมเอาบูชิปไปบูชิปไปผมต้องฮิวผมต้องฮิวที่พื้นที่พื้นที่พื้น
เออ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 รู้แล้ว กูก็ต้องฮิว
โอเค
หมดแล้วนะยากูก็หมดแล้วนะ
หมดแล้วเหรอ
ทำอะไรกันนะ
หมดแล้ว
โอเคเราเอาเข้าวง
ไม่ยอมมาสักที
ไปทางสะพานเลยแบบพี่ใช่ไหม
เออไปเลยไม่มีคนแล้วมันไปหมดแล้ว ผมก็จะตายแล้วผมตายแบบตายเลยอ่ะ คือไม่สามารถปั๊มยาได้เลยอะ
อย่านะ อย่านะของวัดเอาบูชิปเอาไม่ได้มันอยู่กลางทะเล
คือ แม่งทะเลโคตรไกลอ่ะบอกแค่นี้แหละ
มึงจะหมุนทำไมรถเฮีย
อะไรของมึง กูหมดแล้วนะ
มันไม่มีใครดักเข้าทางพี่
มาเอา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 
แต่ทางผมเนี่ยมีคน
เอาเอารถ
ไอ้เหี้ยแล้ววงประกบด้วยกูจะรั่วเลย เลือดไหลฮึบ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 เลย
อืม
เออ
มีคนเหรอหรืออะไร
เหยียบตีนรถเหยียบตีน พี่เจ้า เอายาไหมผมจะให้ยาพี่อันสุดท้ายผมไม่ต้องใช้ก็ได้
ลาก่อย
ผมไม่ทันแล้วเอายาไป
ไอ้เหี้ยเพื่อนโดดมาตรงผมว่ะไอ้เหี้ยเพื่อนมึงโดดมาทำไมตรงนี้เนี่ยคนก็เห็นนะดีว่ามึงโดดมาตรงนี้
เอาของผมไปให้หมดคูณ8ด้วย
มีแล้ว
M24 ไป เอาไปหมด ลูกขวัญด้วย
เอาทำไมพี่น็อกได้ไงอ่ะ
วงไง หมดยาแล้วเอายาชิ้นสุดท้ายให้พี่เชาไปแล้ว
มึงคิดว่ากูจะรอดเหรอ
เผื่อรอดอย่างน้อยก็ให้รอดไปสักคนเถอะ รอดพี่วงใกล้ๆเอง ถ้าพี่ไม่โดนยิงตายซะก่อนนะ
นั่นแหละประเด็นมันอยู่ตรงนั้นแหละ
รอดพี่รอดพี่ต้องรอดตรงนี้อยู่ได้พี่มันอยู่ใต้เนินมาร์ค3
เนี่ยทิมไปแล้วเห็นไหม
เฮ้ย
นิดเดียวพี่
เฮ้ยสัตว์เอ้ย
นั่นแหละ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 
ชิบหายแล้วพี่ ชิบหายแล้วขึ้นจากน้ำไม่ได้ปั๊มยาไม่ได้
อย่า
รอด
มดต้อง มันมีทางขึ้นอยู่นะมด มันต้องไต่หินนะมีทางขึ้นอยู่
โอ้โหแล้วมีคนอยู่ข้างหน้ามั้งนะ
อย่างน้อย พี่เชาก็รอด
วงบีบแล้วเพื่อนไปไป
งั้น พักกินสิ่งที่น่าสนใจสักครู่ครับ
ใช่ครับ
เฮีย กระสุนไม่ได้ยิงสักนัดเลยยาหมดไป10หลอดแล้ว
พี่ชิวได้
อื
พี่ได้
ม
แล้วหนึ่งคิวพี่ชิวได้แล้ว
เฮ้ยคนอยู่หน้าผมเลยว่ะ เฮ้ย
ตัดภาพไปที่มด เอ้ยเก็บหนึ่ง
มันจะขึ้นหลังคาเมื่อกี้
แล้วมดก็อยู่กับเพื่อน
บน
โอ้โห
บนบ้านหรือบนหลังคาวะเนี่ย
เขานี่น่าเล่นสุดๆเลยแต่ไปยากมาก
เฮ้ยอ๋อเห็นละ ซ้ายทางขวาเลยทีนี้
ตัดภาพมาที่เพื่อนเพื่อนก็หาทางเข้าวง
หัวแตก จะน็อกกันอะ โคตรเจ็บมองไม่เห็นชัดเลยเมื่อกี้ เฮ้ย
อุ้ย
อันนี้ตัวหนึ่ง
มันมีหลายตัวนี้ว่า
ใช่แต่ผม
อยู่ในบ้านเลยสัตว์
ทางซ้าย
อยู่ในบ้านเลย
แต่ผมจะโดนทางซ้ายยิงด้วย ดีมีหมอกมากันให้ ตรงไหนพี่
ยิงคู
พี่ชอบปาระเบิดอัดหน้าต่างไปเลย <laughs> ได้ไหม <coughs> ถ้าจะชาร์จก็รอเพื่อนเลยนะ
อ้าววงผมไว้สัตว์
หรือไม่ก็รอไปพร้อมวงก็ได้พี่ ขึ้นหลังคาดิพี่ขึ้นหลังคา หลังคาโล่งมด
เฮ้ยไอ้เหี้ยซ้ายยิง
โคเวอร์ให้
ซ้ายอยู่ไหนเนี่ย หลังต้นไม้นี่หว่า
ดอยของได้ด้วย
ระเบิดไม่มี
เออนั่นแหละ
เหี้ยระเบิดวงนี่หว่า
เก็บ
ผมปั๊มยานะ
โอเค เพื่อนขึ้นหลังคาละ
ที่ยังไม่เห็นมันเลย
มันอยู่ชั้นสองในบ้านนี้แหละ ทีเดียว
ไม่ตัวที่ยิงสไนปักปักปักอยู่เนี่ย
สวย
สวย
เพื่อนเก็บแล้ว
เฮ้ยไอ้นี่
ตายหรือเปล่า
บอกพี่หน้าผมมา หน้าผมจะน็อก
อุ้ย
อุ้ย
เหี้ยโคตรเจ็บเลย
เหมือนมีเสียงโดนอยู่บ้นหัวมดเลยเนาะ
โอ ไม่ไม่พี่เสียงไอ้นี่สโมก
อ๋อสโมก
เนี่ยมันอยู่เนี่ยพี่ตัวหนึ่งในห้องน้ำ
ห้องน้ำพี่ชอมีมุมยิงห้องน้ำปะ
เอาจริงไม่ต้องอันนี้ก็ได้พี่ค่อยๆรอยิงเพราะว่ามุมเรา ได้เปรียบจัด
ในบ้านยังไม่เคลียร์นี่ ใช่ไหม
ใช่มีอีกตัวหนึ่ง
อืม
รถมาที่มันมั้งน่ะ ยาก็หมด เออใช่พี่รถมาทิ่มเนินผม ระเบิดผมก็ไม่มีว่ะ
นอกนั้น ออกจากห้องน้ำไปนะวิ่งมาที่เนิน น่าจะตีเดียวกับรถอะ
คนละตี้คนละตี้มั้งน่ะหรือเปล่าไม่รู้
ปาร์ตี้เหรอเห็นรถเห็นห้องน้ำวิ่งออกมาหารถเมื่อกี้
เออ เนี่ยมันอยู่ตรงเนี้ยพี่เชา
มดวง
อ่าฮะ
ห้องน้ำต้องวิ่ง
บีบแล้วระวังบ้านชั้นสองจะโดดไปนะ
โคตรเจ็บ หลังต้นไม้ว่ะ เฮ้ยหลังเหรอ
เออ
ดึงเพื่อนดึงดึงดึง
เฮ้ย อ๋อไอ้สายตายแล้วไอ้เหี้ยเอ้ยคุ้มหน้าไปยิงเลย
โอเคเหลือสามคน
ขอบคุณ
มีคนอยู่ตรงพี่เหรอ
ไปเคลียร์แล้วเคลียร์แล้วตอนนี้เคลียร์แล้ว
ตายแล้วตายแล้วเคลียร์แล้ว
อ๋อ เจนน่ะอยู่หน้าผมเนี่ย เนินหน้าผมนี่แหละ
น่าจะหนึ่งตีนะ
ตัวเดียว เฮ้ยสามตัว แต่ไม่รู้ว่าอยู่ที่เดียวกันหมดหรือเปล่า ผมไม่มีระเบิดเนี่ย
งั้น
ไม่มีเหมือนกัน
ไอ้อยู่เนินเนี้ย
ต้องล้อมเข้าไปอ่ะ พี่เชาออกขวาได้ไหมถ้าพี่เชาออกขวาพี่เชาจะดูให้หมดได้
ขึ้นมาเห็นผมอะ เอออยู่ขวาอยู่ในวง
ระวังด้วยนะพี่เดี๋ยวมันเห็น
เฮ้ยอยู่ขวา
เฮ้ย ต้นไม้
ขวาเจ็บ
อื้อหือมันนัดเดียวอี
เออขวาโคตรเจ็บเลย
ระเบิด
อุ้ยเดี๋ยว
อื้อหื
อุ้ยเสือกโดน
เดี๋ยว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 
อ
ด้วย
ไม่โดนอ๋อ
ระเบิดจากต้นไม้ข้างพี่เชา เพื่อนเหลือมันคนเดียวแล้ว
คนถัดไป
มันเล่นยากมากเลยอะมุมเราแบบ
อื้อหือ
ใช่
จริง
มุมเราต้องเข้าไปหามันน่ะ
เราไม่มี option ใช่เราไม่มี option เนี่ยมี option มันก็คือว่า
เดี๋ยวมันก็โดนตัวขวายิงตายเดี๋ยว
ไม่มีถ้าผมมี option อะผมไม่ต้องอันนี้เลยเมื่อกี้ผมไล่มันได้เลยเมื่อกี้
เพื่อนเปิดโปรดิเพื่อน เปิดโปรสิ
<laughs>
ขวามือมึงอะเพื่อน
airdrop เพื่อนอยู่ขวาด้วย
ไอ้ดอกเสิร์ฟมาให้ด้วย แล้วเพื่อนวิ่งอย่างนี้ โอ้โหไอ้ดอกตองอันนี้ไอ้ดอกแทน
ขวาเพื่อนบอกแล้วขวา
อ๋ออ๋ออ๋อ
นั่นแหละ ซ้ายก็มีเพื่อน
ตายแล้ว ตาย
อื้อหือ
หันไปทางไหนมึงก็ตายแหละเพื่อน